แสงที่ได้ก็จะมีแสงด้านหน้ามาแบบนี้ครับ แล้วก็แสง rim light hair light มาตรงนี้ครับ เห็นไหมว่าลามมาถึงแขนเลยนะ สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้อยู่ใน อี พี ที่สองนะครับ หลังจากที่ อี พี ที่หนึ่งเนี่ยเราได้จัดแสงถ่ายภาพนิ่งกันไปถึงสองแบบนะครับ วันนี้ใน อี พี ที่สอง เราจะมาจัดแสงถ่ายภาพนิ่งกันอีกสองแบบนะครับ ก็สองแบบหลักๆวันนี้นะครับ จะเป็นแสงแบบเทพนิยายนะครับ elegant ก็คือมีไฟด้านหน้าแล้วก็มีไฟด้านหลังนะครับ ไฟ hair light เนี่ยจะฟุ้งฟิ้งมากเลยนะครับ ไฟด้านหน้าก็จะสว่างมากๆเลย ส่วนแบบที่สองนะครับ ก็จะเป็นแบบ feel หรือว่าหวาดกลัวอะไรประมาณนี้นะครับ แสงข้างหลังเนี่ยจะเยอะกว่า ส่วนแสงด้านหน้าจะมาแบบ soft ๆนะครับ อยากรู้ว่าทั้งสองแบบนี้จะให้ character ภาพนิ่งออกมาเป็นแบบไหน เดี๋ยวเราไปจัดกันแบบแรกกันเลยครับ ในแบบที่หนึ่งนี้นะครับ เราจะจัดแสงกันแบบ elegant หรือว่าเป็นแสงแบบสว่างๆนะครับ แสงด้านหน้าสว่าง แล้วก็แสงด้านหลัง rim light เนี่ยก็สว่างนะครับ เหมือนกับมีพระอาทิตย์ส่องมาจากด้านหลังอะไรประมาณนี้ พวก hair light rim light อะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะชัดเจนมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปลองจัดกันเลยนะครับ ก็หลักๆนะครับที่เราจะใช้จัดแสงกันก็จะมีไฟสองตัว ซึ่งวันนี้ผมจัดมาเป็น เอฟ เอส หนึ่งร้อยห้าสิบ ทั้งคู่เลยครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าจัดยังไง ปึ๊บ เดี๋ยวผมจะใช้ตัว Nanlite เอฟ เอส หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ทั้งสองตัวเลยนะ ก็ตัวแรกที่ผมจะนำมาวางนะครับ ตอนนี้ผมจะใส่ตัว softbox ทรงเหลี่ยมนะครับ ทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าของทาง Nanlite จะเป็น softbox ตัวนี้นะครับ ผมจะวางไว้ที่ด้านหลัง ตัวนี้มันเป็นแสงแบบแนวยาวเวลาเราเปิดนะครับ แสงมันจะออกแนวยาว เพราะฉะนั้นผมไม่อยากได้ rim light แบบเฉพาะจุด ผมอยากได้ rim light ที่มันมาทั้งหัวทั้งไหล่อะไรอย่างนี้นะครับ มาเหมือนกับจุดกำเนิดแสงมันใหญ่มากๆ เหมือนพระอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยเลือกเป็น softbox ทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น softbox หนึ่งร้อยสิบคูณสี่สิบห้า ของ Nanlite นะครับ อ่ะ อันนี้ผมก็จะไปติดไว้ที่ด้านหลัง ตรงนี้นะครับ ปึ๊บ แล้วก็เปิดแสงนะครับ ผมเอาไว้วางนะครับ วางไว้นอกเฟรมแล้วก็เปิดแสง สังเกตเห็นไหมครับว่าตรง rim light ตรงนี้นะครับ มันจะไม่เหมือนตัว softbox ทรงกลมใช่ไหมเพราะถ้าเกิดเป็น softbox ทรงกลมเนี่ย มันจะอยู่แค่ตรงนี้ครับ rim light มันจะไม่ลามมาถึงแขน อ่ะ เวลาเราส่องมานะ ถ้าเกิดเป็นทรงกลมเนี่ย มันจะจำกัดแสงเป็นวง แต่ถ้าเกิดเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้ครับ มันให้ จุดกำเนิดแสงที่ค่อนข้างยาว เพราะฉะนั้นเราจำลองแสงเหมือนพระอาทิตย์ส่องมาโดนตัวเรานะครับ นี่ rim light ก็จะเกิดขึ้นแบบนี้เลยอ่ะเดี๋ยวผมจะวางตำแหน่ง ที่ใกล้กับตัวแบบนะครับ เพื่อให้ได้แสงที่ ชัดเจนเลย ได้แล้วนะครับ rim light ตรงนี้นะปุ๊บเสร็จแล้ว ตัวไฟหลักของเราไฟ key นะครับ ตรงนี้ จะอยู่ตรงนี้ ซึ่งไฟ key วันนี้นะครับ ก็เป็น Nanlite FS หนึ่งร้อยห้าสิบ เหมือนกัน เดี๋ยวผมจะเอาตัว softbox ทรงกลมออกครับ softbox ตัวตำแหน่งที่สองนะครับ เป็นตำแหน่งของ key light ผมอยากได้แสงที่มันทั่วถึงนะครับ ไม่ได้จำกัดแสงอยากให้แสงมันพุ่งๆไปเลย เพื่อสู้กับแสงด้านหลังนะครับ ตัวนี้ผมจะใช้เป็น lantern ตัวนี้ของ Nanlite เหมือนกันเป็น lantern แปดสิบเซนติเมตรนะครับอ่ะมาเดี๋ยวเราจะใส่เข้าไปที่ไฟ key ของเรา จุดเด่นของ lantern นะครับ คือมันจัดแสงง่ายมาก มันเป็นตัว soft ที่ให้กำเนิดแสงเหมือนกับใช้ไฟแบบตรงๆมาเลยนะครับ คือไม่ต้องมีทิศทางของแสงเลย เราอยากได้ทิศทางของแสงมาตรงนี้ แต่ว่าอยากได้แสงแบบนุ่มๆ บางทีพวก softbox ทรงกลมเนี่ย มันอาจจะจำกัดแสงมาอยู่แค่นี้ และไอ้ตรงเนี้ยมันไม่สว่าง บางทีมันโดนจำกัดอยู่แค่นี้ เราข้างหลังมันก็จะมืดนะครับ คราวนี้ผมต้องการให้มันสว่างแบบทั่วถึงเลย แบบนี้เลยนะครับ ผมก็จะใช้เป็นตัว lantern ตัวนี้นะครับ อันนี้เป็น lantern แปดสิบ แล้วผมก็เปิดกำลังไฟนี่แบบสว่างสว่างเลยครับ แสงที่ได้ก็จะมีแสงด้านหน้ามาแบบนี้ครับ แล้วก็แสง rim light hair light มาตรงนี้ครับ เห็นไหมว่าลามมาถึงแขนเลยนะไอแสง rim light hair light เนี่ยขึ้นมาหมดเลยอ่ะถ้าเกิดใครเป็นฉากขาวๆหรือว่าฉากสีชมพูนะครับ ก็จะได้แสงที่มันดูสว่างไสวมากกว่านี้ พอดีของผมเนี่ยมันเป็นฉากสีเทา มันก็เลยจะดูมืดกว่าเดิมนิดนึง แต่ถ้าเกิดใครเป็นฉากสีขาวเนี่ย คือแสงประมาณนี้สดใสเลยนะครับ เรามาลองถ่ายภาพนิ่งกันดูนะครับ ว่าภาพที่ได้เนี่ย โอเคมากน้อยแค่ไหน แล้วเราต้องเลื่อนไฟ key light ไปทางไหนนะครับ ซึ่งหลักๆ ตอนนี้ผมจะเอาไฟ key light เนี่ยไว้มุมนี้ก่อนนะ เหมือนเดิมครับ เราต้องทำการต่อสมาร์ทโฟนเข้ากับตัวกล้อง Sony ก่อนนะครับ โอเคครับ และนี่ก็คือแสงที่เราได้มาณตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนจากโหมดวิดีโอเนี่ยเป็นภาพนิ่งนะครับ ใช้เป็นโหมด manual ครับ พร้อมครับ หนึ่ง สอง หลังจากที่เราดูรูปนะครับ คือได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับ คือแสง rim light เนี่ยมาแบบทั้งแถบเลยครับ แล้วก็แสงด้านหน้าค่อนข้างที่จะสว่างนะครับ ใครอยากได้แสงหรือว่าผิวแนว beauty นะครับ เราก็จะได้ภาพประมาณนี้ แล้วที่ผ่านไปตรงนี้ก็คือแสงในแบบแรกที่เรานำมาให้ดูกันใน อี พี สอง นะครับ เป็นแสงแบบ elegant หรือว่าแสงเหมือนเทพนิยายอ่ะ คือมันจะสว่างสว่างนะครับ มี rim light เยอะๆอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่คนเรียกแล้วกันนะครับ ก็แสงจะออกประมาณนี้ ออกแสงสว่างนิดนึง ถ้าเกิดใครไปแต่งภาพแนวฟุ้งๆเนี่ย ก็สามารถที่จะทำให้ภาพเนี่ยของเราเนี่ยดูฟุ้งออกเป็นแนว K-pop หรือว่าเกาหลีได้เลยครับ เดี๋ยวลองไปดูแบบที่สองนะครับ ที่เราจะจัดกันนะว่าแสงที่ออกมาเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าแสงมันจะค่อนข้าง กระโดดกว่าแสงตัวนี้นะครับ แสงจะออกเป็นแนวน่ากลัวหรือว่าเฟลนะครับ จะออกแนวน่ากลัวน่ากลัว หรือว่าหวาดกลัวนิดนึง เหมือนเราอยู่ในมุมมืดสักอย่างนึง แล้วเราหวาดกลัวอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ในแบบที่สอง เดี๋ยวเรามาดูในการจัดแบบที่สองนะครับ ไฟตำแหน่งนี้เราจะเอาไว้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ใส่ softbox ตัวเดิมเพื่อให้เหมือนแบบมีแสงไฟรถส่องมา แล้วก็แสงด้านหน้าเนี่ย ณเบื้องหน้าที่เราเห็นอยู่มันจะดูมืดอึมครึมน่ากลัวอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ตำแหน่งที่หนึ่งนะครับ เป็นไฟ key light ตรงนี้ ผมจะเอาไฟวางไว้ตรงนี้นะครับ ตรงหน้าฉากใส่จานกระจายแสงเข้าไปด้วยนะครับ แล้วก็เอาไฟเนี่ยวางไว้หน้าฉาก แล้วก็เปิดให้เบากว่าไฟตัวข้างหลังนะครับ จะออกแสงแนว ประมาณนี้ แสงมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะ คือแสงข้างหลังเห็นไหมครับว่ามันค่อนข้างที่จะสว่างมากกว่า มันก็จะเป็นประมาณนี้ แสงถ้าเกิดมันแข็งไปครับ ผมจะใช้ตัวซอฟต์แสงแบบนี้นะครับ เป็น fill แสง ผมต้องเปลี่ยนตำแหน่งนะครับ ไม่ใช่หน้าตรง เพราะว่าเราจะหันหน้าคนละมุมกับไฟข้างหลัง อ่า อะไรประมาณนี้นะ เดี๋ยวดูลองดูรูปหน่อย อืม ได้แล้ว ประมาณนี้แหละที่ผมต้องการนะ อ่ะ อันนี้ก็คือรูปภาพที่เราได้นะครับ ก็จะเป็นแนวประมาณนี้ดูแล้วดูหวาดกลัวอะไรนิดนึงนะครับ โอเคครับ และนี่ก็คืออีกสองแสงนะครับ ที่เรามานำเสนอเป็นไอเดียให้เพื่อนๆเนี่ยได้ลองไปจัดตามหรือว่าเอาไปพลิกแพลงเพิ่มเติมดูนะครับ เผื่อใครมีไอเดียที่ดีกว่าอะไรอย่างนี้นะครับ ก็สามารถที่จะไปปัดดัดแปลงแล้วก็เสริมเข้าไปได้นะครับ เพื่อให้ได้อารมณ์ของภาพที่ดีมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็คืออีกสองแบบใน อี พี ที่สองนะครับ ส่วนคลิปหน้าเนี่ยเราจะมีการจัดแสงแบบไหนมาให้ได้ดูกันอีกติดตามชมส่วนวันนี้หมดเวลาผมแล้วครับ สวัสดีครับ